สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NP Auto ข่าวนี้ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับคนที่ชอบ Honda นะครับ เผยภาพการออกแบบล่าสุดของ Honda Civic Hatchback ที่ยื่นจดทะเบียนการค้า หลังจากที่ทาง Honda ได้มีการปรับโฉม Honda Civic และ Honda Civic Hatchback ไปได้ไม่นาน โดยทั้ง 2 รุ่นนี้ก็สามารถทำยอดขายได้เป็นอย่างดีทั้งในไทยและต่างประเทศ และในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทาง Honda ได้ยืนยันแล้วว่า Honda Civic Hatchback ในรุ่นถัดไปจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปี 2021 โดยมีภาพหลุดที่ทาง Honda ได้นำมายื่นจดทะเบียนการค้า ซึ่งจะเผยให้เห็นภาพโดยรวมของ Honda Civic Hatchback ใหม่ ถ้าเปรียบเทียบกับ Honda Civic Hatchback ในตัวปัจจุบันแล้วหน้าตาจะค่อนข้างอ่อนลง ไฟหน้ารูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูมากขึ้น ตัวโปรเจคเตอร์แบบ LED ที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมชัดเจน มีกริลด้านหน้าแบบ 2 ชั้น โดยด้านบนจะมีขนาดเล็ก ส่วนด้านล่างจะมีช่องรับลมขนาดใหญ่ สำหรับรูปร่างตัวถังโดยรวมภายนอกแทบจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างน้อยมาก อาจจะมีเหลี่ยมสันต่างๆที่น้อยลง เส้นสายที่วิ่งจากฝากระโปรงหน้าไปยังไฟท้ายจะขยับขึ้นมาเล็กน้อย ซึ่งจะมีความแตกต่างจากรุ่นปัจจุบัน ตัวเส้นสายนี้จะวิ่งผ่านมือจับประตูด้านข้างในส่วนของไฟท้ายจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไฟท้ายแบบใหม่ จะใช้รูปแบบไฟท้ายแบบ Full Width คือตัวไฟท้ายจะวิ่งพาดระหว่างซ้ายไปขวา ส่วนตัวรูปทรงไฟท้ายจะมีทรงคล้ายๆกับ Honda ที่ Hatchback ที่กำลังจะเปิดตัวในไม่ช้านี้ ส่วนตัวกันชนที่ดูเรียบง่ายไม่มีเหลี่ยมคมที่ชัดเจนเหมือนรุ่นปัจจุบัน โดยภาพรวมของ Honda Civic Hatchback ที่ยื่นจดสิทธิบัตรครั้งนี้ ถือว่าทาง Honda กำลังพยายามลดความดุดันของรถ Honda Civic Hatchback ลงจากตัวปัจจุบัน สัดส่วนอื่นๆก็แทบจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ต้องรอติดตามในช่วงปลายปีหน้านะครับว่าตัว Honda Civic Hatchback ตัวนี้จะมีออกมาในรูปแบบไหน ถ้าท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่อง NP Auto ด้วยนะครับ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ